สวัสดีครับ
เจมส์ ขา
fan meet เห็นบอกว่า
fan meet fan meet
แฟนมีตในรอบ10 ปีใช่ไหม
ช่วงนี้กำลังเตรียมตัวหนักเลย
ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างกับการเตรียมงาน
อ่า เออ
ตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยครับว่ากลัวว่าจะออกมาไม่ดี
อืม
เพราะว่า
อ่า
อ๋อ
กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำ fan meet มาประมาณสัก6ปีแล้วครับ
อ่า
คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับ
อ่า อ่า อ่า
ซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อยครับ
แต่หลายคน
จริงๆพอมันห่าง
เดี๋ยว
พูดถึง
หายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
เออ
อืม
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ
เออ
แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
เออ
อ่า
คือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมาก เป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ
อืม อ่า
interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆ แบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
อ่า
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
อ่ะ จะจัดแล้วนะ
ไม่
อยาก
วันอาทิตย์นี้
จะจัดแล้วนะวันอาทิตย์แล้วนะ
แล้วนะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
<laughs> เปล่าครับ
ต่อเลย
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
แต่เห็น
พยายาม
อ๋อ
ว่าบัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
เออ
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600คนครับ
โอ้
โอ้โหอันนี้เล็กๆแล้ว
เล็กเหรอ
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
พี่เจมส์ทำกลุ่มปิด
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสังคมอะไรสังคม
เออ
คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็
เออ
นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็
เออ อืม
นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับ
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่ม
ครับ
นี้
รอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ขายบัตรออนไลน์
อ๋อยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ ผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี่เอง
อ่า
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมส์บอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
เหมือนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงาน
อ่า
ไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียง มันมีแบบ sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าวๆอ
เราผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
๋อ
ร้องคนเดียวเหรอ
ๆ
คนเดียวเลยครับ
โหเก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
20
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก600คิว
เออ
ใช่ครับมีถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
ครับ
เออ
นาน
จริง
จริงเหรอ
เออ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่
เออ เออ
ซินดราม่า
พูดความในใจ
เป็นหนึ่งเป็น
ก็ ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า อ่า
แขกล่ะพี่เจมมีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหมเออ
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
เออจะมี guest รับเชิญ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
อ่าคนเดียวเลย
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดียวๆเลย
โซโล่เดียว
เออ 2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โอ้คนเดียวเนี่ย
โซโล่จริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ
เออ
แขกรับเชิญ้ไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
เออ
เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราตัดออก
เอา
งานเรามีไหม
สังคม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
อ่
เออ
ว่าเขา
า
เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ไปไหม
เออเรา
คิวก็จะว่าง
ครับผม
จะได้มีเวลาพักบ้าง
ไหมเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับเดี๋ยวลองชวนดูว่าวัน
เออ
เออ
อาทิตย์ว่างไหม
เรา run คนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
เออ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยคือแล้วก็เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี
อ่า
คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่าอย่างนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี4 5 6 ปี
จะมีอีกไหม
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่
อ่า
ได้
า
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
รอบหน้า
อ่ะและวาเลนไทน์
แอบคนถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่
ครับ
ฉลองวาเลนไทน์
เจมส์
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
ถ้าถามสวีทไหมเอ่ยคะ
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับเป็น
อ่า
เพื่อนก็เข้าไปแซวยาวเลยค่ะ
ชุดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกีคู่สีชมพู
อ่า
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบมันไม่ได้มีของ <laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมา
กดดันไหม
เออ
แซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออ
อ๋อนี่เขา
คู่
น่าจะ
ยกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
เขาโบยทุกคนเขาโบยทุกคนเลย
ใช่เขาแยกให้เธออ่ะ
เออเขาบอกทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
ยกเว้นคู่ตัวเอง อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
เออ
เจมส์
เกมพร้อมไหมเกมพร้อมไหม
เออ
ไม่พร้อมหรือว่าไง
ครับ
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอะ
ถ้าพี่จะพูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
อ่
อ่า
ลูกเขาเพิ่งคลอด
า
มีพี่เกตพี่เกตตัดไป
อ่
อ่า
โอ้ทำไมยัง
เขาอาจจะแซง
า
ไม่มีเยื่อไม่มี
ก็ได้
เขาอาจจะแซงเธอ
ใยเลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ก็ได้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
โอ
อ๋
้
เออ
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ
อ่า
ว่าเป็นยัง
แล้ว
แต่
ไง
เดี๋ยวมาบอก
ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้ว เราตัดก่อนก็ได้ครับพอตัดก่อนเสร็จปุ๊บก็มี
อ่า
อเล็ก
อเล็กพี่เล็ก
พี่บอย
อเล็กกับพี่โบ
โบ
โบ
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
อ่
อ่า
กาแฟ
ากาแฟ
เราว่าใครในแก๊งเรา
ผมว่า
เรา
อ่า
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผม
เออ
โบมา
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร
พี่
มีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
เออ
ผมว่าคนที่โบยผมน่าจะไปก่อน
ทำไม
อุ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่
อ่า
เพราะว่าอะไร
บอย
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจอะไรเงี้ย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
เออ
สูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อน
จริงปะ
เออ
ไม่ได้คุยแล้ว
เหรอ
<laughs> ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบ วี่แววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมี something
เขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ้าว ยังไม่มีแฟนเหรอ
ประเด็น
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
เออมันแต่เราก็พอแล้ว
ครับแบบว่า ใช่
เออเอา
เพราะว่า
fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
อ่า
อ่า
fan meeting วันอาทิตย์
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า อ่า
อ่ารับ
ผมจะพยายามทำเต็มที่
ชวน พี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ๊ยเดี๋ยว
อ้าว
ชวนไหม
ฮะ
ชวน
ส่วนตัวไหม
เออ
ชวนไปดูกันไหมครับ
เออ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์
อ่ะพี่เจ